หมายหมายถึงให้น้องเขากอดกันหน่อยได้ไหม
สิ โอ้ อันนี้ดีอันนี้ดี
เอ้ยพี่มาไกลพี่มาไกล
คือ
พี่อยากฟินพี่อยากฟิน
อยากฟินอยากฟินอยากฟิน
<laughs> เออ
อยากไหมอยากไหม
เออ
เพลินเพลินนะครับ
กอดหน่อยอยากเห็น
เราต้องหลบมาข้างให้เขากอดตรงกลางเวทีนี่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกอดเดี๋ยวกอดให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนก็ได้นะเดี๋ยวกอดให้ดูเป็นตัวแล้วกอดแบบพี่เลยนะ
อันฮุกปลายแล้ว
ทำไม ทำไมน้องหน้าแดงขนาดนี้วะ กล้าไหมเนี่ย
ครับ
เอออยาก
มามามา
ต่อให้มีตัวเลือกเป็นร้อยเป็นพันคำตอบของฉันก็ยังเป็นเธอหนึ่งเดียวในใจของฉันคือเธอไม่ว่าจะวันไหน วันนี้พรุ่งนี้ยังเป็นคนเดิมคือเธอที่ฉันนั้นรักหมดใจ คำตอบหนึ่งเดียวหนึ่งคน ที่ใช่ คนคนนั้นก็ต้องเป็นเธอ